หายเหนื่อยแล้วครับ อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า นี่คือภาพชุดสุดท้ายของโค้กวันนี้แล้วนะครับ เป็นเรื่องราวที่เราทุกคนกลัวครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะมาถึงไวขนาดนี้ ทีมงานออกไปซื้อผลไม้ให้โค้ก ทีมงานอีกส่วนหนึ่งปฏิบัติภารกิจเช่นเดิมเหมือนทุกวัน คุณหมอเจ้าหน้าที่พี่จัน ยังคงมีความสุขและก็คุยกับโค้ก
พูดผิดแล้ว ถ้ามันหายอ่ะ ต้องโดนแน่
อันบอกอุตส่าห์บรรทุกทรายมาให้ เองจะไล่มันหรือมันจะไล่เอง เองถามมันก่อนนะ โค้กจะไล่อันหรืออันจะไล่โค้กถ้าโค้กหายอ่ะ
โค้กไม่ไล่เราโค้กจะหนีปล่อยพวกนี้มาลำคาญ
อืม
ใครจะคิดว่าเขาจะไปวันนี้ หลังจากนี้ไปเราหมดโอกาสที่จะได้ดูแล้วครับ วันนี้โค้กสิ้นใจแล้ว เขาสู้ต่อไม่ไหว ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้โค้กตลอดมานะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นแรงผลักดันให้ทีมงานอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่า สามารถทำงานได้ทันทีโดยไม่ต้องรอ งบประมาณครับ โค้กครับ การเดินทางของนายครั้งนี้นายจะไม่เจ็บปวดแล้วล่ะ และนายก็จะไม่โดนทำร้ายอีกแล้ว อโหสิกรรมให้พวกเราด้วยนะ สำหรับผมขอขอบคุณกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับ ที่ส่งคลิปและข้อมูลให้ผมได้ทำคลิปโค้กทุกวัน ถ้าเพื่อนๆอยากช่วยเหลือกลุ่ม ติดต่อได้ที่เพจของกลุ่มนะครับ หรือด้านล่างคลิปผมมีรายละเอียดแจ้งไว้ให้ครับ เพราะเรายังมีสัตว์ป่าอีกหลากหลายชนิดครับ ที่กำลังรอการช่วยเหลือแบบโค้กครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลง แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่หมายเลข 1362 แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ